อีครับ
ภูมิจะมาดูของเล่นนะครับ
ครับ ว้าว
โอ้มาเจอลูกบอลก่อนเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ Mister DIY เรามาตามหาของเล่นไปรีวิวให้เพื่อนๆดูอีกแล้ว โอ้อันนี้เป็นอะไรเนี่ย หุ่นยนต์แปลงร่าง
มัน
เฮ้ย อันนี้หุ่นยนต์อะไรอะน้องภูมิ ทรานส์ฟอร์เมอร์หรือเปล่าเฮ้ย เหมือนเหมือนจะแปลงร่างเป็นไดโนเสาร์ได้อะเนี่ย เพราะว่าพ่อเห็นมีหนามเหมือนไดโนเสาร์เลย น่าจะเป็นหุ่นยนต์ที่แปลงร่างเหมือนไดโนเสาร์ได้แน่เลย
อืมเนี่ยนี่น่ะไม่น่ะ
อันนั้นอะไรอะ
หนู
อ้าว ไม่รู้เลยชี้ได้ไงอะ อันนี้เป็นเหมือนตัวต่ออะ โอ้ ตรงนี้เป็นมีดดาบ ของเด็ก อันนี้รถบิ๊กฟุตนะครับ เอาน้องภูมิหายไปไหนแล้ว นี่อันนี้รถเกตเนี่ย ปืน อะไรภูมิ รอพ่อนุด้วยดิ ฮะ ครับ
รู้แต่อะไรอ่ะ มันจะหมดเลยอ่ะ
อ๋อ ตรงนี้มีเต็มหมดเลย แล้วน้องภูมิจะเอาอะไรอ่ะ โอ้นี่เป็นตัวอะไรเนี่ย เป็นกบงู อึ่งอ่างอะไรเต็มหมดเลยอ่ะ นี่เป็ดน้อยกาบกาบ อ่ะ น้องภูมิจะเอาอะไรอ่ะ ดังนั้นอ่ะเลือก
นี่มันตัวอะไรวะ
ฮะ
นี่มันตัวอะไรวะ
อันนี้ปลาอะไรเนี่ย เหมือนปลาวาฬปะเนี่ย ลูกปลาวาฬ อ๋อ เหมือนกันนี่ เหมือนมันพ่นน้ำได้เนี่ย อันนี้ปืนฉีดฟอง โอ้ยมีหลายแบบเลยอะ ปืนฉีดฟองเต็มหมดเลย เฮ้ย ไม่แพงด้วยนะน้องภูมิ ปืนฉีดฟอง อันนี้น้องภูมินี่หุ่นยนต์ตัวใหญ่เลยอะ เนี่ย โอ้โห นี่ หกร้อยกว่าบาทอะ หกร้อยเก้าสิบบาท หุ่นยนต์ตัวใหญ่อะ โอ้อันนี้เป็นแบบทรายนะครับ แล้วก็มีเพโด แล้วก็มีผลไม้ที่น้องภูมิมีแล้ว อันนี้ อันนี้พิซซ่า น้องภูมิยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรนะครับ
เนี่ย
อะไรนะ
เห็นลูกเกดเลยอ่ะ
ก็เนี่ยรถเกต รถทำถนนเนี่ย
ตัวนี้มันตัวอะไรรู้ตัวดำเดียว
หึ ตัวนี้รถดับเพลิงเปล่า
เอา เอา
ลูกของไดโนเสาร์เหรอ อ๋อ มันเป็นแบบไขลาน เอาไหม เอาตัวนี้ไหม เอาไปเล่นบ้านไหม เอาไหม
ไม่ผ่าน
อ๋อ อันนี้กดเปียโน
นี่ตัวอะไรปู
ตะกร้า ตะกร้าผลไม้ เป็นผลไม้
อ่ะผลไม้
เออ เอาอะไรดีว่า อันนี้ปืนฉีดน้ำเต็มเลยอะ
คุณอ่ะ
ฮะ
ปู
เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย สี่ร้อยสามสิบบาท โอ้โห เป็นทหารอากาศ มีรถทหาร มีเฮลิคอปเตอร์เป็นชุดเลย
น่ะ อันนี้ปูอะไรปูน่ะ
อันนี้เป็นชุดช่างอ่ะเอาไว้ซ่อมเอาไว้ซ่อมบ้านเนี่ยนะมีกุญแจ
น่ะ หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทใช่เหรอ
ใช่
อันนั้นเหรอเจ้านั้นเหรอ
จับนะ วัวแดงนะกบ
แล้วจะเอาไหม
เอา
เอาอันนี้เหรอเอาไป
เฮ้
เอาไปให้แม่ไป
ไป
นี่ออกนี่เลยไปจ่ายตังค์ตรงนู้นเลย อ๋อตอนนี้น้องภูมิก็ได้เป็น ตัวสัตว์ต่างๆนะครับมีทั้งกบทั้งงูโอ้โห ส่วนใหญ่มันจะเป็นกบหมดเลยเนี่ยไอ้ที่มันฝนตกแล้วมันออกมาใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ คุณรถมันเยอะติเกียร์สองตัวเลยพ่อ
อ่ะ เออ เอานี้นะ
มันโน่นี่
อะไรอ่ะ
นี่นี่ตัวเราอยู่กบ
มันก็มากบทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ย มีกบอยู่สี่ตัวมีงูตัวนึงเนี่ย
ก็จะไป ได้ได้ตกไป